ความพิเศษที่เราอยากจะเปิดโอกาสให้เหล่า My Blue ได้ใกล้ชิดนะคะ กับทั้งพ่อหมีแล้วก็เจ้าแก้มก้อนบนเวทีแบบนี้ก็แบบสนุกสนุกเนาะเป็นอะไรที่เราอยากให้ทุกคนได้ประทับใจแล้วก็เก็บเอาไปฟินต่อไปอีกหลาย ๆ คืน หลาย ๆ วันหลาย ๆ เดือนหลาย ๆ ปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปสู่ความประทับใจต่อไปค่ะแม่ก้องขา
คุยหล่อเนาะ
คุยต่อจะได้รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
มันไปกี่ milestone แล้วนะ
สองครับ
สองค่ะแม่
อันแรกคือเจอกันครั้งแรก
ใช่
ทำไมมันนาน
นานมากแม่ เชิญเชิญค่ะเชิญ
อ่ะไปห้าเลยได้ไหม
ไม่ได้แม่ ไม่ได้เชิญนั่งเชิญนั่งค่ะอ่า
ครับ
ตอนซ้อมหัวข้อแล้วแค่แป๊บๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตอนสองไงตอนสองก็จะแบบว่าอันนี้เนี่ยโอเคคุยเออโอ
อ่
เออ
เคคุยเอาไปแค่ก็คุยเลย
าสนุกครับสนุกดีครับ
สนุกเนาะ
แต่กี้มันได้แดง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปอีเวนต์แรก
อีเวนต์ครับ
ค่ะ
เอาเป็น
milestone ที่สาม
การถ่ายแบบร่วมกันครั้งแรกดีไหมคะ
ดีค่ะ และไม่ได้ถ่ายธรรมดา
ใครจำได้ไหมเราถ่ายที่ไหนกัน
ถ่ายเป็นแบบพิเศษด้วย นั่นก็คือ
photobook ค่ะ
photobook อ่า
แน่
photobook คู่ครั้งแรก แอบถามดีกว่า พี่โอมพี่ฟลุ๊กอันนี้ไปถ่ายที่ไหนคะ
ครับ
ที่ไหนครับฟุก
ถ่ายที่ไหนคะ
อะไรนะลูก
เสม็ดหรือสมุยสมุย
สมุย
อ๋อสมุย อะไรกินกินอะไรอ่ะ กินอะไรกันเหรอทำไมอะมันต้องมีเรื่องเล่าแน่เลยข้างล่างอ่ะใช่ไหมคะลูก
แน่นะ
คะ
หงุดหงิดมาก
ที่
แม่ซื้อด้วยนะ
อ่า
แล้วก็รีบมันบอกไปทะเลแล้วก็
เออเออ
รีบเปิดอยู่เลย
เออ
ไหนวะอ้าวนี่ก็มีชุดว่ายน้ำ
เออ อย่างน้อยไปทะเลก็ต้องถอดโซ่ถอดเสื้อนะแม่เนาะมีไหมมีถอดเสื้อไหมลูก
มีแบบวับวับแวมแวม
นี่ครับ
ว่าแบบแบบว่าแบบแวมนะคะ ตอนนั้นไปถ่ายที่สมุย
สมุยครับ
สมุยครับครั้งแรก
คอนเซ็ปต์เขามีวางไว้ไหมคะ photo อันนี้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 ทำอะไรกันอยู่คะ
ชอบอ่ะ
อันนี้หลับฮะอันเนี้ย
เดี๋ยวแม่จะขอถ่ายรูปนี้ไว้แล้วเอาไว้เผื่อเวลาแม่ไปเที่ยวกับผู้ชายแม่ขอถ่ายท่านี้ได้
reference เหรอ reference เหรอแม่เป็น reference ใช่ไหมโอ้ย
น่ารักมาก
เออเมื่อกี้
ประทับใจอะไรบ้างกับการไปถ่ายเดินทางไปถ่ายที่
ชอบอันนี้ขอเมาส์ก่อนนะชอบอันนี้แม่ อันนี้ดูสายตาสิ
ไม่เห็น ไม่เห็นต้องไปถึงทะเลเลยไหม
มันมีรูปที่ไปทะเลมันมีรูป
ข้างหลังเป็นทะเล
นี่ไง
ที่ถ่ายกลางทะเลอยู่เนี่ย
นี่ไง อุ๊ยรูปนี้ก็น่ารักอ่ะเออขอดูรูปถอดเสื้อเลยได้ไหมอ่ะ
นี่
ไม่มีนะ
แม่
ทะเลอะไรใส่สองสามชั้น
นี่ไง นี่ไงโอ้โหขัดใจอ่ะ จะมีทั้งทีมืดเชียร์
แดดมันแรงครับ เดี๋ยวผิวจะเสีย
ฮะ อ๋อเหรอให้เห็นแค่นี้พอ
อืมเราก็เลยสาใช้
คือรูปใน photobook อาจจะเห็นแค่นั้น ขอดูรูปในแกลเลอรี่มือถือโอม
มีชุดว่ายน้ำเลยนะฮะ
พี่ว่าต้องมี พี่ว่าต้องมีของโอมต้องมี
ไม่ได้เมาส์นะ
ค่ะ
เมื่อเช้าตอนซ้อมโอมเปิดให้ดูมีจริงๆ
นี่
กล้าโชว์หรือเปล่า
ตายละ
เออ
ฟลุกในชุดว่ายน้ำโชว์เลย
เมาเมา
ไปไป
แม่
เขาอ่อน
เรื่อย
อยากฟังความรู้สึกเขา Milestone นี่ยังไม่ได้ฟังเลยว่าความประทับใจกับการไปถ่าย
เออ
photobook คู่กันครั้งแรก
ครับ
ของโอมคืออะไรคะ
ผมว่าเหมือนเป็นการไปเที่ยวแล้วก็เป็นการเก็บภาพ moment ที่แบบว่า แบบครั้งแรกนะครับครั้งแรกแล้วก็เป็นอะไรที่ น่าน่าสนุกอ่ะคือแบบว่าเหมือนเราได้เที่ยวไปด้วยแล้วก็ได้ทำงานไปด้วยเพื่อให้ภาพเนี้ยเป็นภาพที่เก็บเป็นความทรงจำตลอดไปอะไร
ค่ะ อืม
ฟุกจำได้ไหมไปกี่วัน
เงี้ย
กี่วันนะ
พี่ก็
แม่รู้
คืน
ลืม
แล้วแม่รู้แล้ว
คืนสอง
คนมีความสุขเนี่ยมันจะลืมคืนลืมวัน
เออ ดีแม่ดีจบสวยจบสวยจบสวย
ได้ไหม
เออ
เราเนี่ย
นั้นถามอีกคำหนึ่งครับ
อ่ะ
รูปเด็ดในเล่มเนี้ยโอมชอบรูปไหนสุดฟลุกชอบรูปไหนสุด
เออ
ไม่น่าจะมีในอัลบั้มนี้นะครับ
ขอดูค่ะ แม่ขอดูได้ไหมคะแม่ขอดูได้ไหมคะ
ล้อเล่น
เออเออ
แล้วหล่อนก็ไลน์อ๋อรูปเด็ดเก็บไว้ดูกันสองคน
เออ
เออ หนูรักเขาแม่หนูรักน้อง
แล้วคือฟุกมันลดขึ้นจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ว่านะ
เนอะเนอะ เออ
เอาแบบนี้ลุกได้ชอบเลย
อ่ะอ่ะให้น้องตอบรูปไหน
คือจริงๆชอบทุกรูปครับแต่ว่าถ้ารูปที่ประทับใจสุดน่าจะเป็นรูปที่เราไปถ่ายกันบนเกาะเนาะ
ค่ะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อ๋อเกาะเกาะนะเกาะ
มันเป็นอันไหนรูปไหนเพราะว่าแฟนๆเขามี photobook กันหมดแหละอันไหนลูก
อ่ะที่มันที่มันที่มันนอนคว่ำนอนหันหน้าลงหากัน
อ๋อเมื่อกี้ไง
ใช
อ๋อ
นอน่ไก่กันนะฮะ
ไม่จ่าย
ไม่แต่มีรูปไก่ด้วย
ไอ้นี่บอกนอนคว่ำนอนหงายไอ้นี่บอกนอนก่าย อ่ะนอนตรงนี้ให้ดูสักทีเลย
รูปนอนอยู่บนเกาะ
ตอนนั้นแบบคนซื้อกันเยอะเลยไหมลูก
เนี่ยอ่ะรูปนี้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 รูป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อรูปนี้
นี้ครับ เพราะว่าที่ประทับใจเพราะว่าคือเหมือนเรา อยู่บนเรือใหญ่แล้วเราไปยังไงกันนะ
เราไป
เรือ
เรือเล็กเรือเล็ก
เรือเล็กเออเราไปแบบเรือลำเล็กแล้วก็แบบเพื่อขึ้นบนเกาะแล้วเพื่อไปถ่ายช็อตเนี้ยครับผมเพราะว่ามันเป็นช็อตที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ แสงก็สวย
แสงกำลัง
สวย
บรรยากาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สวย ใช่ครับ
คนไหนอยากได้ยังหาซื้อได้ไหมคะ
ตอนนี้
หมดแล้วมั้งครับ
ไม่น่าได้
หมดแล้ว
ใช่ มีขายต่อไหมคะ
ขายต่อ
ขายต่อไหมเออ
ไปต่อแล้ว
ดูร้อนเงินนะเรา
ต้องมีคน
ไม่ขอได้ไหมไม่ขอ
ต้องมีคนตุนอ่ะเออแล้วแล้วของโอมเราจำได้ไหมว่าภาพไหนที่เราชอบ
โอมอะครับโอมโอมเอ่ออาจจะไม่ได้มีใน
ครับ
เอาแบทแมนนั้นถ่ายเองส่วนตัว
อ่า ไม่รู้แล้วสิแม่
แม่ หนูว่า ฟุกเขาได้ฟุกเขาได้เขาขยี้อะแม่ แม่
มัน แม้ว่ามันได้เกินไปแล้ว
เออ แบทอะไรแต่แบทแมนคืออะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้อ่ะในนี้เหรอมีบ้างในนี้
ไม่ไม่มีครับไม่มีคีงจะเป็นดินเนอร์มั้งครับดินเนอร์ที่แบบว่าเอ่อริมแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ไม่
ไม่หรอกคือจริงๆพี่โอมเขาถ่าย มันพี่โอมอะ เขาถ่ายพี่น้องน้องน้องสุนัขแบบ
ไม่
ค่ะ
ตัวสีดำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่ใช่
เป็นช่วงเวลาที่เราถ่ายเสร็จแล้วเราไปทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเป็นอะไรเหอะแล้วก็รู้ว่าอยู่แค่นี้ให้เขารู้กันไปแล้วกัน จบ
เออ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจเนาะแล้วก็ได้รูปสวยๆมาให้แฟนๆได้เก็บเอาไว้นะคะกับ photobook เซตนี้ก็คือบอกว่าขายหมดเกลี้ยงเร็วมากแม่ตอนนี้ไม่มีนะ
ครับ พูดถึงเรื่องของ photobook มันก็เป็นเรื่องของรูปที่ต้องสวยเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่สาม
ค่ะ อ่า ค่ะ
รูปต้องสวยที่สุดเชิญค่ะ
เอ้ยแม่
เอ๊ะเดี๋ยวนะตะกี้มันมี
ตื่นเต้นหายใจไม่ทั่วท้อง
หมีบนขนมเค้กไปแล้ว
ค่ะอ่า
แล้วก็อะไรนะโต๊ะทำครัวทีนี้อะไรดีอ่ะ
ทำครัว ค่ะ
ทะเล
ไม่ใช่ใน เอ็ม วี ทะเลอะไร
เราออกจาก photobook แล้วลูก
เราจะยกทะเลมาวันนี้เลยเหรอครับ
เออคือที่เราจะถ่ายรูปนี่มันจะเป็นจากใน เอ็ม วี เป็นซีนจากใน
อะไรดีอะอะไรดีอะ
เอ็มวี เนาะ
ฉันบอกว่าเตียงทำไม่ได้
มีระมีระเบียงด้วยอ่ะมีอะไรนะลูกอะไรนะ
หนูถ้าเตียงเดี๋ยวต้องรอพวกแบบ
ผ้าห่ม
พวกอินเด็กเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูนึกออกไหมลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยบอกว่าทำอะไรจับก่อน
เออจับก่อน
เราจะบอกว่าเราเล่นมาทั้งหมด
เดี๋ยวนะแม่ช่วยระหว่างที่จับเดี๋ยวแม่คิดก่อนว่าเอาอันไหนดีวะ
เออเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วสองรอบรอบละสี่คนนะคะแต่นี่คือรอบสุดท้ายจะพิเศษหน่อย exclusive มากๆรอบนี้ผู้โชคดีแค่สองคนเท่านั้นค่ะแม่สองคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจะใกล้ชิดสุดๆพิเศษสุดๆแม่
อ้าว เฮ้ย จากสี่เหลือสองแสดงว่ามันต้องสุดๆใช่ไหม
ที่สุดและผู้โชคดีท่านแรกมาจากสีชมพูยกมือค่ะพี่กำลังจะบอกว่าหนูจะเป็นผู้โชคดีที่สุดหนึ่งในสองแน่นอนชมพูมีเยอะไหมชมพูยกมือสูงๆลูก อ่าเยอะอยู่เยอะอยู่
และชมพูผู้โชคดีคือชมพูหมายเลข
ใครเอ่ยใครเอ่ย
เลขที่ออก
เติมแป้งเติมปากเบอร์ห้าอยู่ไหนคะชมพูเบอร์ห้า
เบอร์ห้าครับผม
อ่า
พิเศษสุดๆนะฮะ
ให้โอกาสช่วงเดินมาเวทีเติมแป้งเติมปาก
หนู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 
เติมแป้งเติมปากจัดผม
หนูเชื่อแม่ เอาแมสออก
ใช่
หวีผมเติมแป้งเติมปากเลยเชื่อแม่
ถูก ที่สุด บอกเลยว่าซีนนี้
เชื่อแม่
ฆ่าทุกคนตายเรียบบอกเลยซีนนี้นะคะฆ่าทุกคนตายเรียบผู้โชคดีท่านสุดท้ายในงานของเราขอให้อยู่ภายในงานนะคะ My Blue ทั้งหลายนะคะและเขาจะมาจากสีอะไรครับโอ้มาจากสีอะไรครับสี
น้ำตาล
น้ำตาลครับ
น้ำตาลค่ะ ยกมือ
น้ำตาลยกมือหน่อยน้ำตาลอยู่ไหนบ้าง
เฮ้ยมีคนเดียวเองเหรอสามสี่
ตาลฮะ
น้ำตาลน้อยมาก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณเก้าคนนะคะหนึ่งในเก้าจะเป็นใครนะครับ
เบอร์สิบสี่ครับมีไหมครับ
เบอร์สิบสี่สีน้ำตาลเบอร์สิบสี่อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับ
อ้าวเงียบเงียบกินเรียบนะคะ
โอ้โหน้อยสุดเลยจ้า
อยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ตรงนี้นี่เอง
แต่ทีนี้สิ
เราจะทำอะไรกันนะครับแม่
คิดหนัก คิดหนักล่ะ
ซีนอะไรครับเนี่ย
โอมกับฟุกประทับใจซีนไหนอ่ะเออ
วันนั้นในในซีนในในในเอ็ม วี เนี่ยมีมีหน้าต่าง
หน้าต่างนะ
พอเปิดซีนมา
ปลุกปลุกมีปลุกแล้วมีอะไรอีก
ตื่นตื่น
ตื่นตื่น
ตื่น
นอน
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 ไอ้ตื่นนอนเนี่ยแม่ก็อยากทำให้นะแต่ว่าแม่ไม่มีปัญญาจริงตกลงใครจะไปเอาเตียงให้แม่ได้บ้าง
แม่ต้องโทรแบบร้านขายเฟอร์นิเจอร์
เอาโซฟาเอาไปนอนเอาไปนอนโซฟาอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเตียงไม่มีโซฟาก็ได้อะไรเงี้ยเหรอ
มัน ไม่มัน มันยืดขายืดแข้งไม่สะดวก
แค่ตัวผมก็เต็มแล้วนะเนี่ย
เออ นี่ เออ
เอางี้
อะไรเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆ
ค่ะ
เขาอุตส่าห์มาขนาดนี้รักกันขนาดนี้
ค่ะ อ่ะ
อยากได้เตียงจัดเตียงมาค่ะ
เชิญค่ะเชิญโอมและฟุกและแม่ก้องทางด้านนี้นะคะเชิญทุกคนมาทางด้านนี้ แน่นอนว่าซีนที่พีคที่สุดและทุกคน request มา เราจัดให้แน่นอนนะคะโอ้โหดูสองคนนั้นนั่งกรี๊ดกรี๊ดไปไม่เป็นท่า นี่ไงบอกแล้วงานนี้เพื่อนๆถ่ายรูปให้หน่อย
นางดีใจมาก
ใช่ดีใจมากเตรียมมา โอ้โหเดี๋ยวขอเซิร์ฟแป๊บหนึ่งแม่
อ่ะ แม่ขอลองเซิร์ฟเซิร์ฟแม่ขอเซิร์ฟเซิร์ฟได้ไหม
ไม่อยากลองไปนอนไหมอ่ะ อ่ะโอเคโอเคโอเค
แม่ใจเย็นแม่แม่เดี๋ยวขอถ่วงก่อนแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ขอถ่วงน้ำหนักนิดนึงเดี๋ยวเราถ่วงหน้าหลังนิดนึงนะ
เป็นนางเป็นนางเอกละครนอนต้องแต่งหน้า
เออ ใช่ขนตาต้องเด้งอ่าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเรามีทีมงาน
เอ๊ะ นอนคนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจจังเลยอ่ะ
เอ อดูดูแม่ดูแม่ส่งสายตา
ดูสายตาแบบว่า
มันนอนข้างๆแม่หน่อยสิลูก
อ่ะพี่แม่ครับแม่กล้องเรียกครับผม
เออ แม่เห็นไหมหนูบอกแล้วฟุกนี่ไม่เบานะฟุกนี่ไม่เบาอ่าไปไปไปลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูนะคะเซิร์ฟเซิร์ฟนิดหนึ่งนะคะ
ไปนี่เลย สองคน
ดูไว้นะลูก
ดูแม่ test ให้ดูเป็นตัวอย่าง
แม่ test นะ
ถ้าเกิดหนูอยู่เป็นเตียงแบบนี้แล้วหนูยืนตัวตรงมันจะดูเป็นการยืนอ่ะมันไม่ดูเป็นเตียง
มันจะนอนคอแข็งมันจะ เออ
หนูต้องทำเป็นแบบ
หนูต้องทิ้งตัวลงไป และหนูอยากซบหนูก็ซบเข้าไป หนูอยากให้พี่เขาโอบหนูก็ request เข้ามาแบบนี้นะจ๊ะแม่พอแล้วแม่แม่แม่พอแล้วเออ
โอเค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 
ให้ให้ให้ผู้โชคดีโอเค
feel เหมือนไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด
ที่ เฮ้ยฟุก
ตอนนั้นก็เล่นแบบนี้นะ
เฮ้ย
เออฟุกเล่นได้หลายดอกแล้วนะ
เออเดี๋ยว
เออ
วันนี้ฉันโดนมันเยอะนะ
แม่
อามาค่ะคนที่หนึ่ง
เอาเหรอ
ยังเขินอยู่
ยังเขินยังเขิน เขินไม่ไหวเขินไม่ไหว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
เหลนค่ะ พี่เหลน
พร้อม
เหลนเหรอน้องเหลน
พร้อมพร้อมขึ้นเตียงไหมคะ
พร้อมค่ะ เหลนไม่มีความเขินเลยนะลูกแบบ
อ่ะเชิญค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะน้องเหลนมาค่ะน้องเหลนอ่ะโพสท่าเมื่อกี้เมื่อกี้แม่ก้องเขาโพสให้ดูแล้วนะว่าเราควรจะแบบพิงไปให้มัน
เชิญค่ะ
เออ
สบายๆหรือ
อุ้ยแต่ว่า